วันนี้นะครับเรามาตามหาเพื่อนบ้านแปลกๆกันนะฮะ เมื่อวานจับผิดได้ก็จริงนะแต่ว่าไม่เจอเพื่อนบ้านแปลกๆเลย แบบเนี้ยอยากเจอแบบเนี้ยเพื่อนบ้านแบบเหมือนเอเลี่ยน รู้สึกว่าจะมีบทสนทนาที่แบบตอบโต้กับเราด้วยนะฮะเวลาเราจะผิดเขาได้นะครับ วันนี้มาลองตามหาดู คนแรก มีอาจำชื่อได้หมดแล้วอะ <laughs> อ๋อโลโก้ครับ โลโก้ไม่มี โลโก้หายไปไหน อยู่ในบัตรอันนี้ใช่ไหม บัตรขออนุญาตเข้าเหรอ ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ ไม่มีโลโก้ ไม่ต้องมาเนียน ถามอีกรอบได้ไหม ตอบคำถามไปแล้วนะแต่ตัวปลอมฮะ ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> เสียเวลา อ่ะ คุณแอฟตันครั้งที่แล้วจมูกปลอม วันนี้เป็นยังไง วันนี้น่าจะถูกนะ เลขถูกชื่อถูก ปีถูก โลโก้มีครบ ภรรยาเพิ่งกลับบ้านมาเมื่อกี้ ต้องอยู่บ้าน สามีต้องไม่อยู่ อือฮึโอเคคู่มันไม่อยู่ Today list ด้วยโอเค ถูกต้องหมดครับ เชิญครับผมไปเลย รีบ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 ด่วนด่วนๆโอ้ เจอแต่ธรรมดา ต้องใส่หมวกไม่เหรอคนนี้ นี่ไง ต้องใส่หมวกตลอดใช่ไหม ในรูปไม่ใส่หมวกก็จริง อ่ะถามก่อนเลยเรื่องหมวกทำไมเหรอฉันมีอะไรผิดปกติเหรอ ดูในรูปสิ ดูในรูป อ้าว ไม่ตอบเรื่องหมวก ไม่ตอบเรื่องหมวกฮะ ไม่อยู่ใน Today List ด้วยอ่ะ ไม่อยู่ใน Today List เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องด่วน ตัวปลอมแต่ว่าไม่ยอมตอบ ไม่ยอมตอบกวนๆ <laughs> แล้วอยากเจอคนปะทะด้วยอ่ะ อือฮึสองพี่น้อง คนซ้ายมาก็คือต้องมีไฝที่ด้านซ้าย ด้านซ้ายถูกต้องด้านซ้ายของเขานะฮะ ของเธอนะฮะ 0104 มีไฝที่ด้านซ้าย จมูกเล็ก ปากใหญ่ รูปร่างหน้าตาถูกต้อง ดูบัตรหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัว Z ไม่ใช่เหรอ จริงด้วย โอ้โห ผมเล่นจน <laughs> ผมจำได้ว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นแบบสะกดเหมือนรัสเซียอะไรอย่างงี้ไง เป็นตัว Z อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอะใจนะฮะ ต้องเป็นตัว Z ไม่ใช่ตัว S อ่ะ ลองถามดูก่อน บัตร ID ของคุณผิดนะครับ บัตร ID เหรอทำไมเหรอ ไม่ตอบแบบกวนๆมาหน่อยอ่ะ อุตส่าห์จับได้ Today list วันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มี Today list อือฮึที่ไม่มีก็เพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องด่วนน่ะอ่ะโอเค ไปเลยอ๋อคุณป้าก็ปกตินะฮะ เป็นภรรยาของคุณลุง คุณลุงที่แบบหน้าเหมือนน้องหมา กอเลีย กอเลีย SCHMICHT โอเค เอากอเลีย ตัว G ครับ คุณป้า ชื่อคุณเขียนมาผิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอบมาก่อน ID card ทำไมเหรอ ไม่เห็นมีปกตินี่ วันนี้ผิดมาแบบตัวหนังสือเยอะเลยนะ ไม่ตอบแบบโมโหอ่ะคนนี้ แต่ว่าผิด ให้เดาน่าจะเป็นสองพี่น้องฝาแฝดไม่ใช่ โอ้โห อัฟโอ้ในรูปก็เปลี่ยนมาด้วยเหรอ เอาให้เหมือนแบบตัวจริงที่มาใช่ไหมคุณอัฟนะฮะยังไงก็ตัวปลอมอยู่แล้วใส่หมวกตลอดนะครับ หน้ากลมเกิดอะไรขึ้นที่หน้าคุณลุงดวงตาเป็นอะไร ตาฉันเหรอ ก็ตาของคนไง <laughs> ตอบว่าเหมือนคนก็เหมือนคนเนี่ยเหมือนคน เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ช่างมัน กดผิด <laughs> บัตร ID ล่ะ พ่อหนุ่มสุดหล่อว่าไงคุณไอแซคกอส ชื่อเขียนถูก0202คิ้วใหญ่ยิ้มใหญ่คางใหญ่จมูกใหญ่ ถูกต้อง perfect มาก ขอโทรไปหน่อยแล้วกันนะ7332ไม่อยู่จริงด้วย โอเคน่าจะตัวจริงนะเชิญครับ ลูกของคุณแม็กลอยคุณแม็กลอยกลับมาเมื่อกี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโทรกลับไปเนี่ย ต้องไม่อยู่ห้องคุณพ่ออยู่ คุณพ่อต้องอยู่ นี่ไงลูกไม่อยู่โอเคถูกต้อง หน้ายาวแปลกๆแฮะ คุณอัลเบอร์สกี้นะฮะพีชแมนจุดเด่นก็คือหนวดนะฮะคางจมูกใหญ่ คิ้วใหญ่หน้ายาว คิ้วใหญ่หน้ายาวจมูกใหญ่โทรไปหน่อย2668โรเบิร์ตอยู่แต่อัลเบิร์ตไม่อยู่ใช่ไหม โอเค น้องไม่อยู่เชิญครับ แองกัสซิเปรียนี่ ต้องใส่หมวกนะครับใส่หมวกถูกต้อง แองกัสซิเปรียนี่โอเค ตัวเลขถูกชื่อถูกปีถูก โลโก้มีทั้งสองนะฮะToday list วันนี้ก็มี โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาโทรไปก็ต้องไม่มีใครรับสายใช่ไหม5513โอเคไม่อยู่บ้าน เชิญครับ โอ้เจอแล้วอ่ะ อ๋อฮะ ID card มีความผิดปกติตอบมาหน่อย รูปร่างหน้าตาไม่เหมือน ตรงไหน ตัวปลอม 100% แต่ว่าไม่ยอมตอบ แบบโมโหเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เปิดปากมาใช่ไหม6431อยู่ไหมอาจจะอยู่นะ อยู่นี่ไง <laughs> โอ้พูดไม่รู้เรื่องเชิญ ไปเลย แม่ลูกนะฮะ ชื่อถูกตัวเลขถูกปีพศถูกโลโก้มี1346คุณแม่น่าจะอยู่บ้าน ลูกไม่อยู่บ้านนะลูกกลับมาแล้วเหรอ นี่ไงแม่อยู่นาชานะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยถูกต้องเชิญ ตัวจริงตัวจริงตัวจริง คุณลุง คุณลุงหน้าน้องหมาเมื่อกี้ภรรยาตัวปลอมมานะคุณลุง เอ๊ <laughs> เอาอีกแล้ว ARNOLD ARNNOLD แป๊บหนึ่งขอโทรหาคุณภรรยาก่อนเผื่อต้องโทรก่อนนะฮะเผื่อแบบประโยคจะเปลี่ยนไงต้องโทรก่อนรูปร่างหน้าตาเหมือนหมดเลยนะ ใส่หมวกนะฮะเอาละถามเรื่องบัตรก่อน บัตรชื่อผิดนะ บัตรเหรอทำไมเหรอ ไม่มีผิดปกตินี่ ไม่ได้อยู่ใน list เหรอเพราะว่าวันนี้รีบไป ตัวปลอมฮะแต่ว่าตอบปกติ เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยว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 คุณแอฟตัน คุณแอฟตันเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นคนนี้ต้องมีอะไรผิดปกติฮะ ใช่ไหมเมื่อกี้เราปล่อยเข้าไป คุณแอฟตันเอ๊ะหรือว่าตัวปลอม เอานี่ไงอยู่อันนี้ปลอมมาดีครับชื่อถูกเลขถูกปีถูกโลโก้มี รูปร่างหน้าตาถูกต้องทุกอย่าง แต่ปัญหาคือตัวจริงอยู่บนห้องแล้ว เราเพิ่งส่งเข้าไป To the list วันนี้ก็มี ถ้าจะลองถามดูถามทุกอันเลยแล้วกัน ID card ทำไม ไม่มีปกตินี่ อ่ะโอเค ตัวปลอมฮะแต่ว่า ตอบธรรมดา มือเปื้อนเลือด น่าจะ2คน โดนคิวไป1 <laughs> ปล่อยเข้าไป2คนจริงด้วย คุณแม่ฮะ คุณแม่คุณแม่ บัตรล่ะคุณแม่ นาชานาชาตาขวาฟ้าตาซ้ายเขียว ขวาฟ้าซ้ายเขียวถูกต้องลูกอยู่ แม่ไม่อยู่ใช่ไหม แม่ไม่อยู่ อันนี้น่าจะถูก โอเคเชิญครับ โอ้โห <laughs> ได้เจอสักที เมื่อกี้แม่เพิ่งเข้าไปนะบัตรก็ไม่มีบัตรล่ะ เอาเลยเอาเลยอะไรคือบัตรรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนเดิม ไปศัลยกรรมมาไง ผมลองดูหน่อยดีกว่าปล่อยเข้าไปแล้วถ้าเกิดเราโทรศัพท์ไปรอบหน้าเนี่ยจะมีคนรับสายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วน่าจะโดนกินอ่ะเชิญครับ <laughs> ผมอยากรู้ โอเคโอเคโอเคคุณแม็กลอย0303โอเคอ่ะถูกต้องเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วลืม มาถือว่าเป็นตัวจริงแล้วกันเมื่อกี้ Big Nose ก็จริงแต่ว่าจมูก ไม่น่าจะยาวขนาดนี้ ใช่ไหม จมูกปลอมถามก่อนเลย ทำไมเหรอมีอะไรผิดปกติ ดูดีๆสิดูดีๆดูในรูปน่ะดูในรูป ในรูปเป็นยังไง <laughs> รูปก็ปลอมมา <laughs> จมูกปลอมฮะ To the list ไม่มีด้วยTo the list มา โอ้ นี่ไงอ่ะฮะนายจับฉันได้ แล้วยังไงโทรเรียกหน่วยดีๆเพื่อนนายมาสิ ยังไงก็จัดการพวกเราได้ไม่หมดหรอกพวกเราชนะอยู่ดีโอ้โหมีขู่ เฮ้ยพูดอย่างนี้ถูกใจ ไม่เหลือฮะในตึก ไม่มีใครเหลือ แฝดแฝดแฝดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาห้องนี้1346โทรได้ไหม โทรได้ไหมห้องที่ไม่ใช่ห้องคนที่มา จะเป็นยังไงมีใครรับสายไหม อ้าวยังอยู่เหรอ ไม่น่าเชื่อ คุณแม่คุณลูกอยู่ทั้งคู่นะฮะ ปลอดภัยดีนี่ อุตส่าห์ปล่อยเข้าไป <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ โอเคแล้วห้องเมื่อกี้ล่ะอยู่ทั้งคู่ฮะเดี๋ยวนะ <laughs> หันไปดูก่อนภรรยาตัวจริงตัวปลอม นึกว่าปล่อยเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปกินเจ้าของห้องไงแล้วก็แบบไม่อยู่เพื่อความสมจริงชื่อถูกโลโก้ถูกถูกทุกอย่าง <laughs> คุณลุงคุณลุง หนวดผิดนะครับคุณลุง ทำไมหน้าตาเป็นยังไงเหรอ ดูดีๆสิดูดีๆดูดีๆ Today is วันนี้ Error โอเคตัวปลอมแต่ตอบปกติ เดี๋ยวนะ มาหรือยังอะรอบไหน มีไฝด้านขวาผมสั้นจมูกกลม ไฝด้านขวาผมสั้นจมูกกลมถูกต้องนะ ถูกต้องทุกอย่างสามีอยู่ภรรยาล่ะ ภรรยาไม่อยู่โอเคครับเชิญครับ ชื่อถูกเลขถูกปีถูกโลโก้มี เป็นนักข่าวนะครับเป็นนักข่าวเหมือนกัน ถูกต้อง ถูกทุกอย่าง แต่อยู่บ้านไหม น่าจะไม่อยู่ โอเคเชิญ โอเคครับคนนี้ไม่ค่อยได้เจอ สามีอยู่ ภรรยาไม่อยู่โอเค เชิญครับ มาอีกแล้ว ตัวเลขไม่มีปี บัตรมีปัญหาอะไร ไม่เห็นมีอะไรปกตินี่ ตอบปกติ ไม่ตอบวกวน ถามอีกรอบหนึ่ง โอเคแสดงว่าถ้าเกิดจะตอบวกวนนี่ก็คือตอบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม ไม่ต้องถามหลายรอบโอเคครับเชิญครับผม อย่าโอ้โห <laughs> เป็นเผ่าเอลฟ์เหรอครับ แล้วบัตรขออนุญาตเข้าคืออะไรเหรอ <laughs> เป็นเอลฟ์ไม่รู้จักเหรอบัตรขออนุญาตเข้า อย่างนั้นอันนี้ก็ได้ รูปร่างหน้าตา รูปร่างหน้าตาเหรอ ทำไมหูเป็นไรเหรอ ก็หูคนปกติไง <laughs> คนละเผ่าแล้ว ไม่น่าใช่แล้วแต่ว่าเราส่งตัวปลอมไปแล้วใช่ไหมตอนแรกคนนี้แหละที่เราส่งเข้าไปใช่ไหม โอเคเผ่าเอลฟ์ <laughs> พลาดไปหลายคนตั้งใจ จับได้3เหรอ <laughs> ปล่อยไปหลายคนเอ้ยแต่ไม่มีใครโดนคิวเลย อนุญาตเข้าไป2อนาสตาชาเมนี่ไอส์โอเคถูกต้องฮะที่เราปล่อยเข้าไป แล้วก็จมูกผิดนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ